ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมก่อสร้างอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความต้องการวัสดุก่อสร้างที่รวดเร็ว แข็งแรง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Wall Plus ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อนาคตของการก่อสร้างอย่างยั่งยืน เราพัฒนาวัสดุผนังสำเร็จรูปที่แข็งแรง เบา และติดตั้งง่าย นวัตกรรมใหม่ที่จะมาช่วยลดต้นทุน เวลา และแรงงาน ซึ่งเป็นปัญหาหลักอยู่ในประเทศไทย ณ ขณะนี้ จากการทดสอบ Wall Plus สามารถทนต่ออุณหภูมิสูงตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส ทนต่อแรงกระแทก และมีน้ำหนักที่เบากว่าวัสดุชนิดอื่น จนสามารถลอยน้ำได้ และมีใบรับรองผ่านการทดสอบจากสถาบันที่เชื่อถือได้ ตลาดผนังสำเร็จรูปในประเทศไทยมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ เจ็ดพัน ล้านบาท และมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องที่อัตรา เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการ Wall Plus มีแผนการขยายตลาดที่ครอบคลุมทั้งในประเทศและภูมิภาค เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น Wall Plus กำลังพัฒนาโรงงานผลิตขนาดใหญ่บนพื้นที่ แปด ไร่ ด้วยระบบการผลิตอัตโนมัติและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เพื่อให้สามารถรองรับโครงการขนาดใหญ่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา Wall Plus ได้มีโอกาสร่วมงานกับโครงการขนาดใหญ่ เช่น Artemis สุขุมวิท สยามมิส Exclusive Queens Circle สุขุมวิท และอีกมากมายที่ให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่นวัสดุผนังสำเร็จรูปและบริการของเรา Wall Plus เราพร้อมที่จะขับเคลื่อนมาตรฐานใหม่ให้กับวงการก่อสร้างไทย และเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางวัสดุก่อสร้างระดับสากล เติบโตแข็งแกร่งและยั่งยืน